No, I'm not alone. I know I'm not alone.
ปรับเขาให้โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่นไลน์เรนเจอร์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกียร์ฟรีอัดป้อมนั่นเองนะครับโดย ขออธิบายก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องอัดป้อมนะครับคือใครที่อยากอัดป้อมโหดๆนั่นคือต้องมีตัว buff นั่นเองนะครับ ผมก็ใช้ตัว buff 2ตัวที่เป็นตัวที่เขายอดนิยมใช้กันก็คือมีมูลธนูแล้วก็ โคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับถึงท่านจะมีเกียร์อีวาปืนเคนกระบองเคนชิโร่แต่ถ้าไม่มีตัว buff ก็ อัดป้อมกากเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูตัว buff ที่ผมใช้ก็มีโคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับแล้วก็มูลนักรบผู้กล้านะครับส่วนตัวอัดป้อมผมก็ใช้ CHOCO แฟชั่นนิสต้า7ดาว ultra นะครับแล้วก็โคนี่เรือยูนิคอร์นเหมือนเดิมนะครับทั้ง buff ทั้งอัดเลยนะครับใส่เกียร์เหมือนกัน นะ แล้วก็จะใช้ชูในการเพิ่มความเร็วให้มันแล้วก็หลบหลีกนะครับแล้วก็ใช้โมริรันคาราเต้นะครับใครไม่มีชูนะครับ ก็ใช้ช้างเจสสิก้าหรือเจสสิก้าช้างก็ได้ นะครับอ่ะไม่ต้องพูดมากครับเดี๋ยวมาดูกันใน PVP กันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะผมจะอัดทั้งหมด5ครั้งเลยนะครับเอาให้ขนนกเนี่ยหมดไปเลย นะครับก็กดไปเรื่อยๆนะครับ หาคนที่แบบคะแนนเยอะๆนะครับเอาคะแนนมั่งโอ้นี่คะแนนเยอะนะครับ 1,900 มีแชมเปญด้วย มาดูกันนะว่าแชมเปญจะสามารถยิงโมริรันที่ติด skill ชูได้หรือเปล่านะฮะก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ปล่อยโมริรันกับชูไปแค่2ตัวก็พอนะครับเอาติด skill แล้วดูมันยิงครับไม่โดนนะครับเห็นไหม อ๋อ แล้วผมก็พัดไปนะครับ คือช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตดูนะครับจะไม่ค่อยโดนพัดพายุกลับสักเท่าไหร่นะครับหรือเป็นแค่ผมนะครับอ่ะมารอดูครับจะแตกเร็วหรือไม่โอ้ติดโล่ครับ2นะครับ2แล้วนะครับ3โป้งเลยนะครับแตกนะครับโอ้โหแบบ เนี่ยนะฮะเอาสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับก็คือมีธนูมีหมวกปีกเมฆแล้วก็แหวนปีกนางฟ้านะครับโอ้ได้พัชเชลด้วยนะครับ ก็ชนะไปแล้วนะครับครั้งที่1นะครับเดี๋ยวมาดูครั้งที่2โอ้คนนี้คะแนนน้อย คะแนนก็น้อย อู้คนนี้คะแนนเยอะนะครับ อ่ะก็จัดเลยนะครับมีแชมเปญ2ตัวด้วย นะครับโดยการอัดป้อมเนี่ยไม่ต้องไปสนนะครับว่าจะมีตัวอะไรนะครับเราสนแค่ว่ามันจะพัดเรากลับหรือเปล่ากับป้อมมันโหดหรือเปล่าแค่นั้นเราอัดป้อมโหดหรือเปล่านะครับอ่ะปล่อยไปเหมือนเดิมครับโมริรันกับชูนะครับนะก็รอสักครู่นะครับผมก็พัดพายุไปนะเห็นไหมครับไม่โดนสวนกลับเลยนะครับ ก็โอ้โหดูโมริรันมาสตันเราต้องกดน้ำแข็งแล้วอ้าว buff แล้วนะครับ buff 2ตัวด้วยนะครับ เอาแต่ข้างเขากดโล่นะครับถ้าโล่หายนี่คือผมรับรองแน่นอนคือแตกนะครับ1 2เท่านั้นโอ้ยแตกนะครับก็คือใช้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือป้อมแตกเลยนะครับโหดจริงๆนะครับสูตรนี้ไม่ว่า มันแทนเกียร์อีวาได้อะพอชดใช้กับสำหรับคนที่ไม่มีเกียร์อีวาครับโอ้คนนี้มีจอมโจรคิดครับจัดเลยนะครับ <laughs> คะแนนนี้หายไปในพริบตาเลยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะปล่อยโมริรัน กับชูไปแล้วก็กลัวมันพัดกลับนะครับผมกลัวมันพัดกลับ ลองให้โมริรันมา reload เสร็จก่อนโมริรันเอ้าไม่ใช่โมริรันดิชูเอ้าชูตายแล้ว ชิบหายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชูมัน reload เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยพัดไปเลยนะครับจะได้ทำให้มันช่วยให้วิ่งเร็วด้วยนะครับ พัดไปเอ้าไม่โดนสวนนะครับก็ปล่อยตามสบายเลยนะครับ รอสักครู่นะครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ โอ้โหกดโล่อีกแล้วนะครับอ้าวข้างผมก็ buff แล้วนะครับ จะแตกหรือไม่2โอ้ย2ครั้งเท่านั้นครับป้อมแตกนะครับโอ้โห แบบ เนี่ยนะครับผมจัดให้เลยนะครับตามคำขอนะครับว่าเอ้ยพี่ทำเกียร์ฟรีอัดป้อมทำให้แล้วนะครับเป็น EP ที่3นะครับ นะครับใครยังไม่ดู EP ก่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูไม้ที่4นะครับ ผมจะไม่ปล่อยชูก็แล้วกันนะปล่อยแค่มือริรันออกไปก่อนนะครับอ่ะแล้วกดแร่นะครับค่อยปล่อยในช่วงที่พัดไปนะครับเพราะว่าจะทำให้ด้วยช่วยวิ่งเร็วนะครับอ่ะพัดไปปล่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บแล้วก็รอสักครู่นะครับโอ้ข้างมันกดโล่อีกแล้วนะครับอ๋อเห็นไหมครับต้องมีตัว buff นะครับถึงจะแตกเร็ว1นะครับ2 3 4 5โอ้ยอันนี้คือ buff CHOCO กับ buff ยูนิคอร์นนะครับ5ครั้งนะครับถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็น CHOCO ตีนะครับอ้าวได้ partial ด้วยนะครับก็ถ้าสังเกตดูดีๆอ้าวเลื่อนหลีกนะครับอัดไปอัดมาเลื่อนหลีกโอ้โห อ่านเล่นๆก็ยังเลื่อนหลีกนะครับอ่ะโอ้โหมีจอมโจรคิดด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าจอมโจรคิดกับเอ้ยไม่ใช่จอมโจรคิดถ้าโคนี่เรือยูนิคอร์นกับ CHOCO buff เนี่ยก็ถือว่าจะแรงขึ้นด้วยนะครับ CHOCO มันมีการ buff ด้วยแรงด้วยนะครับเหมาะสำหรับการอัดป้อมมากและเป็นตัวฟรีที่แจกให้ในอีเวนต์ puzzle ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ โอ้โหดูนะครับเอา buff 2ตัวเลยนะครับอู buff 3ตัวเลย จะเป็นยังไงครับรอดูนะครับ โป้งนัดเดียวจอดนะครับอ้าวโอ้โหแตกนะครับ คือแบบ buff 3ตัวนี่แบบ แป๊บเดียวแตกเอาได้ puzzle ด้วยนะครับคือ3ตัว buff ปุ๊บนัดเดียวแตกเลยนะครับโอ้โหโหดไหมครับถ้าโหดเนี่ยฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยนะก็ใช้มูลธนูใช้โคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับในการ buff แล้วก็เอาตัวนี้อัดป้อม CHOCO นะครับ CHOCO มันมีพลังเห็นไหมมันมี buff แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ใส่โรนิคอนอะไรชูแล้วก็โมริรันให้เหมือนกันเลยนะครับเกียร์ฟรีทั้งหมดเลยนะครับทุกตัวเป็นเกียร์ฟรีทั้งหมดนะครับโอ้โหผมก็ กว่าจะคิดวิธีที่จะให้แต่ละคนมีเกียร์ฟรีแล้วก็เอาตัวฟรีมาอัดป้อมได้เนี่ยมันยากนะครับคลิปนี้ไม่มีตัวฟรีตัวหนึ่งก็คือชูนะครับ โมริรันนี่มันสามารถหาจับได้นะครับถ้าใครเล่นทันนะครับ ก็มีน้องๆถามผมมาว่า แบบมันเป็นคำถามที่แบบปัญญาอ่อนมากนะครับผมไม่ได้ว่านะครับก็คือน้องๆควรที่จะรู้นะครับในการเล่นเกม Line Ranger นะครับก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า พี่เอาเกียร์ตรงอันนั้นอันนี้มาจากไหนนะครับซึ่งมันเป็นเกียร์ฟรีนะครับผมก็บอกตั้งหลายรอบแล้วพี่เอาหมวกปิงเมฆมาจากไหนพี่เอาแหวนมาจากไหน คือน้องครับเอามาจาก หลายอย่างหลายที่เลยนะครับแล้วแต่เราจะแต่ที่แน่ๆก็คือเอามาจากกิลเหรดครับง่ายสุดมันเราไปตีกิลเหรดเราได้5ดาวมาแล้วเราอัพขึ้นเป็นเลื่อนระดับขึ้นเป็น6ดาวแล้วก็จะได้แหวนมานะครับสุ่มเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้นะครับน้องมีเงินเท่าไหร่น้องก็อัพขึ้นไปเลยนะครับหรือท่านผู้ชมคนอื่นไม่ใช่น้องนะครับก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แหวนนะครับหรือเราได้มาแล้วค่ามันกากเราก็เลื่อนหาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็กากอยู่ดีนะครับไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับเพื่อเราจะได้เกียร์โหดๆมาแล้วค่อยไปหาเงินใหม่ นะครับโปรดเข้าใจผมด้วยนะครับกว่าผมจะทำคลิปมาได้ขนาดนี้นะครับก็คือนั่งคิดหาวิธีทำมาจนได้ นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายคนหลายท่านเลยนะครับที่มีปัญหาในเรื่องการอัดป้อมที่แบบไม่มีตัวไม่มีเกียร์ฟรี ไม่มีเกียร์ limited เนี่ยผมก็หาเกียร์ฟรีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ ใช้ตัวที่เขาแจกให้ฟรีด้วยก็คือ CHOCO Ultra นั่นเองนะครับได้มาจาก Event Puzzle นะครับที่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังอัดป้อมไม่โหดหรืออัดป้อมยังไม่แรงหรือในทีมอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับขอแนะนำเลยนะครับมูลกับ เรือยูนิคอร์นธนูกับเรือยูนิคอร์นเนี่ยโหดจริงๆครับควรจะมีมันไว้ในติดทีม แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเอามาจากไหนครับไปกดดูได้จากมันจะมีบอกนะครับว่าด่านนี้มีตัวอะไรมั่งอะไรมั่งนะครับก็ไปดูเอา นะครับก็สุดท้ายนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะพูดแล้วพูดอีกนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาเกียร์ฟรีอัดป้อมมาให้ดูนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปดีๆมีสาระทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเทพไปด้วยกันได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพราะมันสำคัญมากที่จะได้เห็นคลิปของผมนะครับในท่วงทันทีในมีการแจ้งเตือนมานะครับ สุดท้ายนี้ ขอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะครับคอมเมนต์ถามครับถามมาเยอะๆนะครับผมจะได้ตอบจะได้รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนจะได้ตอบนะครับแล้วก็อย่าถามแบบปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> แค่นี้แหละครับถ้าไม่ชอบผมตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Can't you see myself? Can't you see myself? Can't you see Myself, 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 myself.